รู้ไหมถ้าอยากมองเห็นอนาคตอะต้องทำยังไง
ต้องกล้าลงทุนกับอนาคตไง
ภารกิจที่คุณมีส่วนร่วมได้ ปัจจุบันประชากรประเทศไทยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ความเป็นเมืองขยายตัวอย่างรวดเร็ว ประชาชนได้รับการศึกษาที่สูงขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิง มีการศึกษาเพิ่มขึ้นมากกว่าผู้ชายถึงหนึ่งในสาม ทำให้สังคมเปลี่ยนไป ทุกคนต้องออกมาทำงานนอกบ้าน ในขณะที่หน้าที่การดูแลบ้านและบุตรส่วนมากยังคงอยู่กับผู้หญิง จึงทำให้แนวโน้มการอยู่เป็นโสดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ส่งผลให้สังคมไทยในปัจจุบันเด็กเกิดใหม่มีจำนวนลดลง แต่ผู้สูงอายุกลับมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงปัญหาการตั้งครรภ์ที่ไม่ตั้งใจ ทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลกระทบต่อการกำหนดอนาคตคุณภาพประชากร กระทบการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ การพัฒนาเยาวชนและคนรุ่นใหม่จึงเป็นเป้าหมายสำคัญ เราทุกคนต้องร่วมมือกัน ช่วยกันพัฒนาให้พวกเขาเติบโตอย่างมีคุณภาพ สร้างศักยภาพให้เยาวชน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ต้องกล้าลงทุนพัฒนาคน เตรียมพร้อมรับมือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากร ตามแนวทางของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม Sustainable Development Goals โดยเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเยาวชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิในด้านสุขภาพทางเพศ ด้านอนามัยการเจริญพันธุ์ ความเท่าเทียมกันทางเพศ และความเท่าเทียมกันทางสังคม ต้องกล้าลงทุนในการพัฒนาศักยภาพของเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยเปิดพื้นที่ให้มีสิทธิ์มีเสียง มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเขา เน้นการเสริมสร้างศักยภาพเยาวชน เพื่อนำพาให้ประเทศก้าวข้ามพ้นกับดักของประเทศกำลังพัฒนาที่มีรายได้สูง ไปสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน โดยไม่มีใครในสังคมถูกมองข้ามไป เพราะทุกคนล้วนมีคุณค่า มีความสำคัญเท่าเทียมกัน Leave no one behind because everyone counts เราต้องเริ่มลงทุนเพื่อพัฒนาศักยภาพของเยาวชนและคนรุ่นใหม่ การลงทุนในวันนี้คือการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศชาติ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน อนาคตของพวกเราอยู่ในมือของพวกเรา ไทยแลนด์ ดอท ยู เอ็น เอฟ พี เอ ดอท โอ อาร์ จี